โอ้ประโยชน์หลายอย่างเลย ทั้งบรรทุกทั้งสะดวกอ่ะ คือไม่ลำบากอ่ะ
ครับและตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่อำเภอตะพานหินนะครับจังหวัดพิจิตรมาส่งมอบรถสามล้อแชมป์รุ่นสมาร์ทหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับตอนนี้ผมมาอยู่กับคุณลูกค้าแล้วพี่คิดว่ารถสามล้อแชมป์ช่วยประโยชน์อะไรในการค้าขายพี่ได้บ้างครับ
โอ้ประโยชน์หลายอย่างเลย ทั้งบรรทุกทั้งสะดวกอ่ะ คือไม่ลำบากอ่ะ
เมื่อก่อนพี่ใช้รถอะไรมาก่อน
เป็นรถลากอ่ะนะหน้าฝนก็ลำบาก
ก็เลยตัดสินใจ
ค่ะ
เลือกซื้อรถสามล้อแชมป์มาใช้งาน
อืมค่ะ
โอเคแล้วคิดว่าจะใช้งานอะไรบ้างครับเนี่ย
ใช้ค้าขาย
ขนของอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
อ่าขนของอะไรเงี้ย
ได้ได้
ได้หลายอย่างอ่ะ
ครับผม สำหรับการส่งมอบรถสามล้อแชมป์ของเรานะครับสิ่งที่เราเตรียมมาให้คู่มือการดูแลรักษานะครับที่สำคัญครับรถสามล้อแชมป์นะครับสามารถทำพรบได้มีเสื้อแจ็คเก็ตนะครับพร้อมกับหมวกกันน็อกแถมให้ใกล้ๆเรามีบริการจัดส่งให้หมดเลยนะครับและท่านใดอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถสอบถามได้ตามช่องทางตามนี้เลยนะครับ